สวัสดีครับสำหรับคลิปนี้เนี่ยบรรยากาศแอบคล้ายๆเหมือนพวกเราอยู่ที่แม่น้ำแควน้อยเลยใช่ไหมครับแต่เปล่าเลยตอนนี้พวกเราอยู่ที่คลองสรรพสามิตอำเภอพระสมุทรเจดีย์จังหวัดสมุทรปราการต้องบอกกันตรงๆเลยนะครับพวกเราสองคนเนี่ยเริ่มหลงรักฝั่งนี้ขึ้นมาทุกทีแล้วสำหรับคลิปนี้เรามีร้านหมูกระทะดีๆนะครับที่อยากบอกต่อทุกคนให้ไปชิมกันเห็นบรรยากาศไหมครับคือน่านั่งมากและตอนนี้พวกเราก็อยู่ที่บาร์หมูกระทะนะครับสำหรับที่นี่เนี่ยต้องบอกเลยนะครับวัตถุดิบต่างๆของเขาน่ากินมากไม่ว่าจะเป็นกุ้งปลาหมึกนะครับปลาดอลลี่สาหร่ายวากาเมะเขาก็มีนะส่วนพวกเนื้อต่างๆก็น่ากินมากเห็นไหมครับดูสดสะอาดดีเขามีทั้งไก่หมักหมูหมักตับหมู3ชั้นสไลด์มาเป็นชิ้นใหญ่ๆสำหรับร้านนี้เขาเป็นหมูกระทะแบบชั่งกิโลนะครับในราคากิโลละ 289 บาทส่วนพวกผักต่างๆนะครับวุ้นเส้นน้ำจิ้มน้ำซุปนี่คือฟรีนะสามารถเติมได้ไม่อั้นน้ำจิ้มร้านนี้เขามี3รสชาติด้วยกันและดูบรรยากาศเลยครับคือดีมากๆเลยทุกคนอยากให้ทุกคนได้มาสัมผัสเหมือนพวกเราครับอีกหนึ่งอย่างที่ผมชอบร้านนี้มากเลยคือเตาเขาแรงดีครับและเตาของเขาเนี่ยสามารถเติมถ่านเปลี่ยนกระทะฟรีเช่นกันนะโอเคครับเดี๋ยวเราลองมาทดสอบน้ำจิ้มของทางร้านเขากันว่าเป็นอย่างไรบ้างที่ทุกท่านเห็นอยู่ตอนนี้เนี่ยคือน้ำจิ้มสูตรพิเศษที่ทางร้านเขาคิดค้นขึ้นเองมันจะมีความเปรี้ยวหวานมันๆนัวๆอร่อยไม่เหมือนใครส่วนน้ำจิ้มซีฟู้ดของร้านนี้ก็ทำออกมาได้ดีมากครับมีความเข้มข้นเปรี้ยวแซ่บหอมพริกขี้หนูเอาง่ายๆเลยนะครับของทะเลน้ำจิ้มซีฟู้ดของเขารับจบทั้งหมดและส่วนนี้ครับคือน้ำจิ้มหมูกระทะแบบ original นะครับพวกเราขอราดลงไปบนน้ำซุปแบบนี้ทำเป็นสุกี้เอาไว้ซดนอกเหนือจากหมูกระทะที่ดีมากๆแล้วนะครับของทานเล่นที่นี่ก็เด็ดไม่แพ้กันใครที่เป็นสายดื่มต้องรับชมคลิปนี้ให้จบนะเริ่มที่เมนูแรกข้าวผัดรวมมิตรจานใหญ่ในราคา 199 บาทและนี่ครับปอเปี๊ยะทอดนะครับในราคาชุดละ 89 บาททอดมาได้ดีมากไม่อมน้ำมันไส้แน่นม้วนกันมาเป็นแท่งใหญ่ๆเลยและสำหรับท่านใดนะครับที่มากับเด็กเยอะๆเนี่ยกลัวน้องๆหนูๆจะง่ายนะครับเวลาเราดื่มนานๆให้สั่ง2เมนูนี้คือปีกไก่ทอดน้ำปลาปูอัดวาซาบิน้องๆน่าจะชอบกันมากันที่เมนูต่อไปครับสำหรับเมนูนี้คือแหนมซี่โครงหมูทอดในราคาชุดละ 99 บาทเสิร์ฟมาพร้อมกับเครื่องเคียงแน่นๆกินเข้าไปแบบนี้ด้วยนะตามด้วยเก๊กฮวยมีฟองสักหน่อยแจ๋วเลยส่วนสำหรับเมนูนี้ครับพวกเราขออนุญาตทดสอบน้ำปลาร้าของทางร้านเขาส้มตำรวมมิตรทะเลนะครับน้ำปลาร้าของที่นี่ดีมากครับมีความนัวๆหอมใช้ได้เลยอีกหนึ่งเมนูที่พวกเราชอบมากของทางร้านเขานะครับนั่นก็คือยำวุ้นเส้นหมูสับนั่นเองเขาก็จะยำออกมาสไตล์โบราณหน่อยรสชาติจัดจ้านดีครับแซ่บเปรี้ยวกำลังดีและนี่ครับเมนูสุดท้ายหมึกนึ่งมะนาวเสิร์ฟกันมาเป็นหม้อไฟเลยนะครับในราคา 189 บาทสำหรับเมนูนี้ไม่ต้องอธิบายอะไรเยอะแค่เห็นที่เราควักขึ้นมาจากน้ำเนี่ยทุกท่านก็น่าจะรู้แล้วนะครับว่าแซ่บแค่ไหนโอเคครับทุกท่านคงอยากรู้กันแล้วใช่ไหมครับว่าพิกัดร้านนี้เนี่ยอยู่ที่ไหนสำหรับร้านนี้เขาตั้งอยู่ที่ซอยวัดแหลมนะครับตำบลนาเกลืออำเภอพระสมุทรเจดีย์จังหวัดสมุทรปราการ ใครกลัวมาไม่ถูกจริงๆนะครับ ให้ search ใน Google Map ได้เลยว่าบาร์หมูกระทะเขาเปิดทุกวันนะครับ ตั้งแต่บ่าย3ถึง5ทุ่มใครที่มาจัดวันเกิดที่ร้านเขาเนี่ยมีส่วนลดให้ 10%ตลอดเดือนเกิด เขามีที่จอดรถในร้านและหน้าร้านนะครับ นี่เป็นอีกหนึ่งร้านหมูกระทะที่ทุกท่านนั้นควรแชร์คลิป save คลิปเก็บไว้ และตามกันมาทุกคน